ไล่ผมเป็นโม่ของอะไรเป็นเนาะ โอ้กูหูไล่นั่น
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้น้องพรรณรายเตรียมตัวจะไปเข้าโรงเรียนแล้วนะคะ มีแม่
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยงมาพาไปค่ะ เปลี่ยนจากแม่บุญรู้เป็นแม่อะไรนะ
แม่ทัทา
แม่ทัทาค่ะ แม่ทัทาจะพาน้องไปเข้าโรงเรียนค่ะ
แม่เลี้ยง
แม่เลี้ยงของน้องค่ะ จะพาน้องไปออกจากแม่บุญแม่แม่พรรณรายเอ้ยแม่ไข่มุก <laughs> เอ้ยทำไมหนูน่ารักอย่างนี้เนาะ หนูจะไปกับแม่ขัดทาเหรอคะ หนูอย่าร้องนะลูกเด้อ หนูเป็นเด็กดีนะคะ อ่า หนูไปกับแม่ขัดทานะจ๊ะ อ่า คุณพี่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ อ่า น้องแกไปเข้าโรงเรียนนะจ๊ะ มีแม่มารับแล้วค่ะ แม่เลี้ยงมารับแล้ว ชื่อแม่ขัดทาค่ะ
ครับ
นะคะ หนูน่ารักมากเลย หนูน่ารักมาก
ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วละต้องขึ้นนะ เออเซ็นไหน เปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว ครับเปลี่ยนอยู่แล้ว
เซ็นแล้วเซ็นมือเศร้า
บอส
เซ็นที่ใส โอ้ทั้งพูดนะ บอกกกรักนะ
แล้วแต่เจ้า บอกพวกนั้นนะถามเขาเบิ่งว่าเขาเฮ็ดจังไดนี่
อ๋อ
ที่เขาตั้งเราพวกนั้นนี่
บอกเจ้าเออ บอกแล้วบอกเจ้าที่เจ้าทาง นังปะ
บอกไอ้พวกนั้นน่ะมาที่นี่เฮาน่ะมันเขาถามเขาว่าเขาจะเป็นยังไงเขาได้บ่
โอ้บ่มีอีหยังค่ะบ่ยาก เออ คู่ค่ายเขากับคู่คู่หูหูอยู่นะ เออบ่เป็นหยัง โอ้โอ้หนูไม่รู้เรื่องเลย หนูไม่รู้เรื่องเลย หนูจะไปแล้วเหรอ เออ หนูรักกับแม่คนใหม่แล้วค่ะ หนูไม่แม่คนใหม่แล้วจ้า หนูพรรณรายน่ารัก บ๊ายบายคุณแม่นะคะบ๊ายบายคุณแม่เลย หิน <laughs>
นี่ถ้าจกบ่ลบนี่
เออมันหูจักหักตัวน้อยเนาะ ซ้ำพอเป็นแม่เลี้ยงได้
จกบ่ลบนี่เป็นไง
นั่นน่ะโอ้ไม่ไปอยู่กับแม่ตัวเองเลย อยู่กับแม่เลี้ยงแล้ว ไม่ไม่ไม่ไปหาแม่ตัวเองแล้ว ดูดดูดนมแม่ใหม่แล้ว
มันเป็นหยังดอกนั่นน่ะ
อืม
กับสร้างน้อยน่ะ
เราได้อยู่
แต่ว่ามันสร้างน้อยอยู่ เปิดกายกินเถอะ
โอ้กิน กินนมแม่ใหม่เฉย โอ้ย อีหล่ะ บ่ห่วงแม่พ่อน้อยห่วงผู้ห่วงแม่ใหม่ ห่วงแม่นมห่วงแม่เลี้ยงเอ้ยมาได้คุ้นเถอะเนาะอีหล่าคำแพงอีแม่นี่เนาะ อืม
ย่านแม่มัน
เขาก็พูดตามภาษาของเขาสัญชาตญาณของเขานะคะตอนนี้ เขาก็รู้ว่าลูกจะไปเข้าโรงเรียนเขารู้เหมือนกันค่ะ แม่ เอฟ ซี พี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะตามแม่ใหม่แล้วค่ะไม่เอาแม่ตัวเองแล้ว ห่วงแม่นู่นห่วงแม่นี่อยู่นะ โอ้ติดแม่ใหม่มากกว่าแม่ตัวเอง
ไงล่ะดิ
อ่า
เจ้าอยากกินนมเลย
กินบ่ถึง แม่เตี้ย
มันจมูกกินแล้วเออมันมันมันสูงมันจมูกกินแล้ว
เจอกลุ่มกิน
เอ่อปีปี สิบเอ็ด
ปีหกเดือน
ปีปีกว่าปีกว่า
อ๋อ
ตามแม่เลี้ยงแล้ว ตามแม่เลี้ยงแล้ว เขาอยากไปแล้ว โอ้โอ้มือ
ห้าโมง ต่อไปต่อไป
ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะ อ่า เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะฝากแม่ พรรณราย แม่ไข่มุกด้วยนะคะกดช่องน้องพรรณรายแม่ไข่มุกด้วยนะคะสวัสดีจ้า